Vlog มาเล่นตุ๊กตาคุโรมิและคิตตี้ อี พี สาม ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นตุ๊กตากระดาษอีกแล้วนะคะ เราไม่ได้เล่นนานเลยนะคะ และเราก็ทำห้องใหม่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องใหม่นะคะ ห้องครัว เรายังทำยังไม่เสร็จนะคะ ห้องนี้เราก็ยังจะไม่ใช้นะคะ เพราะเรายังทำยังไม่เสร็จ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลย เช้าและไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ย ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำเราก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าก่อน ของข้างในรกมาก โอ้ย รกจริงๆไม่ได้โม้ รอแป๊บนึงนะคะทุกคนเราอาจจะเก็บของนาน เพราะว่าถ่ายลำบาก เราก็ได้เสื้อผ้ามาแล้ว ไปอาบน้ำกันดีกว่า ไว้ถือของตกอีก นี่ ห้องน้ำ แล้วก็จะวางเสื้อผ้าตรงนี้ แล้วก็ถอดชุด ถอดรองเท้า โอ๊ย แกะยากมากเลย วางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาเข้าอ่าง โอ๊ย ใส่ยากมาก โอเค แล้วก็มา โอ๊ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแชมพูนะคะ แชมพู นี่ แชมพู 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 นี่ อุ๊ย ไม่ติดอะ โอเค แล้วก็ปะถูถูผม ไม่ใช่ มันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ สระผม มาสระผมกัน นี่ สระผม โอเค สระผมเสร็จแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำ อุ้ย นี่ โอ้ย นี่ บีบ บีบครีม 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 นี่ ออกมาแล้ว สบู่สีฟ้า นี่ แล้วก็ถูตัว โอเค ก็ถูตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราให้คิตตี้ไปเข้าส้วมก่อนนะคะทุกคน นี่เข้าส้วม เข้าส้วมโอเค ตอนนี้ก็ คิตตี้ก็เข้าส้วมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งตัวคิตตี้กัน นี่ ใส่ยากมากเพราะมุมมองของเราแบบ โอ้ my god เลย ขอเล็งก่อนนะคะทุกคนเรามองไม่ เดี๋ยว นี่ โอเค ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอตรงนี้ออกก่อนนะ ติด ติดมาก โอ้ my god ติดอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย โอเค คิตตี้ไปกัน แล้วก็เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ มองยากมากเลย คลิปนี้มุมมองของเราอาจจะมองยากนะคะ เพราะแบบ ทำให้เราแบบเล่นแบบอาจจะแบบเละๆหน่อยนะคะทุกคน ต่อไปคุโรมิ ตื่นตามคิตตี้มาติดๆ นี่คิตตี้เธอตื่นแล้วเธอไม่บอกฉันเลยนะ เออพอดีฉันลืมน่ะ แล้วเมื่อกี้เราก็ทำคุโรมิ คอเกือบขาดอะดูดิ โอเคเดี๋ยวก็ถอดชุดตรงนี้เลย นี่เอามาวางทับ นี่ แล้วก็ถอดรองเท้าด้วย รองเท้าวางไว้ตรงนี้ ต่อไปมาดูเสื้อผ้าก่อน ชุดของชุดเสื้อผ้าของคุโรมิ อุ๊ยแป๊บติดติดติด นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้น นี่ ขาสั้น นี่ปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็นี่ คุโรมิถือ โอเค อุ๊ยดึงยากมาก อุ้ย เสื้อผ้าตกเลยเสื้อผ้าตก ตึ๊บ กาวกาวสองหน้าอย่างแน่นนะทุกคน นี่นะคะ ถึงแล้ว ให้คุโรมิเข้าไปก่อน นี่คุโรมิ แล้วก็วางเสื้อผ้าไว้ตรงนี้ แล้วก็วันนี้คุโรมิก็ไม่ได้สระผมเหมือนคิตตี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใช้ ยาไม่ใช่ยาสิ สบู่นะคะ ยา <laughs> ก็จะยาอยู่นั่นแหละ สบู่นะคะ นี่ปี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  นี่ออกมาแล้ว โอเค แล้วก็จะมาถูตัวกัน นี่ อุ้ยติดผิด แล้วก็ให้คุโรมิออกมา รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ๊ย โอเค นี่ค่ะ มาแต่งตัวให้คุโรมิกัน นี่ชุดที่เอามา ใส่กางเกงก่อน นี่แล้วก็ใส่เสื้อลายปีศาจ อุ้ย ด่าน โอ้ยใช่ ห้องกินข้าวน่าจะใช้ได้อยู่มั้งอ่ะ เดี๋ยวลองให้คุโร มิกับคิตตี้ไปที่ห้องกินข้าวกันค่ะทุกคน แล้วก็จะย้ายตัว เขามานะคะ เดี๋ยวครับ นี่ห้องกินข้าว อุ้ย อันนี้ก็เป็นแก้วที่เทน้ำนะคะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ไว้ลืมแล้วเปิดยังไง อ๋อ เปิดอย่างนี้ เดินแบบ โอ้ my god ใส่ไม่ได้ทุกคน ใส่ไม่ได้ เออ ใส่ น่าจะใส่ได้อยู่มั้ง เดี๋ยว ขอลอง ขอลอง โอ้ย คือแบบมันกามันแน่นมากอะมันทำให้แบบใส่ยาก นี่นะคะ ใส่คิตตี้ไปแล้ว ต่อไปเป็นคุโรมิ คุโรมิอย่าเพิ่งคอหักสิ คุโรมิอย่าเพิ่งคอหัก นี่ เดี๋ยวก็จะมาใส่ นี่ กินข้าวเร็ว กินข้าว กินข้าว นี่ก็มาป้อนข้าวให้คิตตี้นะคะ ป้อนข้าว โอเค คิตตี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินน้ำ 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 เดี๋ยวติดคอ อุ้ย ไว้โต๊ะเป็นอย่างนี้เลย นี่กินน้ำ นี่โอเค กินน้ำเสร็จแล้ว คุโรมิกินข้าวเร็ว กินข้าว อุ้ย เพิ่งเห็นว่ามีไข่ดะ เดี๋ยว อ้าวกาวสองหน้าหลุด กาวสองหน้าหลุด อุ้ย นี่ติดมาตรงนี้ โอ้ย ติดไม่ได้แล้วไม่เป็นไรค่ะทุกคน นี่คุโรมิกินข้าว กินไข่ดาวด้วย คุโรมิชอบกินไข่ดาว โอ้ หลุดไปเหมือนกัน นี่ โอเคก็กินเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปกินกินน้ำ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิตตี้กับโคโรมิก็จะออกไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย วิว